มาตกหนักมากมาคือตอนนี้รถจะวิ่งถึงบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้สายไปสายมาลื่นสไลด์เดอรลุ้นค่ะลุ้นรถหมุนไปหมุนมาเลยจะไปได้ไหมเนี่ย คือมันไปไม่ได้ต้องต้องวนกลับไปอีกที่หนึ่งพอาะถนนอีกเส้นหนึ่งมันชันมากแล้วหิมะก็ตกหนักมันตกเหมือนกับ เป็นลูกเห็บอะเป็นเขาเรียกอะไรอะ่ะหิมะเป็นน้ําแข็งเป็นไม่ได้ลงมาเป็นดอกดอกอะเป็นลูกกลมๆรถใส่ไปใส่มาหนึนี่น่ากลัวมากโอ้แคนดูไปได้ไหมเนี่ยขับวนกลับไปขับวนกลับไป จะกลับบ้านได้ไหมมีลุ้นค่ะมีลุ้นคนขับก็บเมานิดนึงคนซ้อนก็เมาหน่อยนึงจะไปยังไงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดีมาตกหนักรถค่ะรน,นค่ะตอนนีน้รถใส่ไปใส่มาลื่น พอได้อยู่อันน si um. ี้ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านนะเนี่ยถ้าปั่นจักรยานก็ประมาณ5นาทีแต่วันนี้หิมะตกหนัก ใช mm ่ค hmm. ่ะเห็นบ้านแน่นอนไม่เรา j o ก i n g ินน oh, ้ำเฮ้ยอยู่ด yeah. ้วยเนอะโอ้ยเทำเป็นเรื่องเล่นเลยค่ะรถใายรถก็ใส่คนก็ทำเป็นแบบโชว์พาเวอร์แบบ ใส่ไปใส่มาเหมือนรถแข่งแก้งอ่ะตรงนี้หิมะไม่มีหิมะไม่ตกตรงนี้ถึงบ้านปลอดภัยถึงบ้านปลอดภัยแล้วค่ะไมกี้ไมกี้ no I know I see you you do เขาบอกว่ารถตู้มันไม่ใช่รถกระบะมันก็เลยใส่แต่จริงๆไม่ใช่หรอกเขาหักพงอะไรเนี่อ๋อแล้วอ๋อโอเคเชือ๋อโอเคเขาบอกเขาไม่ได้แกล้งสิถนนมันลื่นจริงๆอ่าโอเคตามนั้นอุ้ยถึงบ้านแล้วตอนนี้ก็ ไกลคิดมาทุกคนก็จะติดไฟหนะ้าบ้านประมาณแบบนี้แต่บ้านเราไม่ติดถึงบ้านแล้วปลอดภัยี